Good morning morning สิงหาคมวันที่สิบสาม อยู่ที่นี่มาจะครบ สัปดาห์แล้วนะคะ เมื่อวานนี้โทรไปนู่นโทรไปนี่หารถเช่าได้มาคันหนึ่ง วันละห้าร้อยบาท บอกว่าจะเริ่มเช่าวันนี้ พี่แก รีบเอารถมาส่งให้เลย <laughs> ได้รถมาตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ เช้านี้ก็ร่อนเลยฮะ ดูสก่อนไออยู่ที่ไหน Here I am in Phuket. That's the city. Oh my God. Oh, moly, moly, moly God. What a view. เออ ได้ออกมาอย่างนี้ก็ชื่นใจ ที่สำคัญคือ เงียบมากไม่มีคนอื่นเลย เสียวๆเล็กน้อยนะคะ แต่ เมื่อกี้เจอเจ้าของร้านขาย เครื่องดื่มอยู่ข้างล่าง แกก็บอกว่าขึ้นมาเหอะขึ้นมาได้เลย ตรงนี้เป็นสถานที่ราชการนะคะ ถึงแม้ว่าจะเงียบ แต่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ราชการน่าจะปลอดภัย ไม่ได้เข้าไปในป่า ที่หอบหอบเนี่ยคือเดินขึ้นมาค่ะ ที่นี่คือหอชมวิวช่องเขาขาดนะคะ เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา รอบเกาะภูเก็ตฮะ อย่าถามนะว่าอะไรเป็นอะไรยังจับทางไม่ค่อยถูกรู้แต่ว่าน่าจะเห็นแหลมพันวา <coughs> ด้านนู้นคือ เมืองภูเก็ต เมืองภูเก็ตกลางเมืองภูเก็ตก็ต้องมีเขารัง รู้แค่นั้นแหละ นี่คือ น่าจะเป็นท่าเรืออ่าวน้ำลึก แล้วก็บรรดาชายหาดทั้งหลายแหล่ ลงไปทางด้านใต้ นะคะ กะตะกะลนนู่นน่ะ ลาวัย แถบนู้นเลยที่แน่ๆคือวิว วิวพระใหญ่แบบว่า งามมาก ทะเลน่าลงเป็นที่สุด ชายหาดที่โรงแรมเราลงไม่ได้เลยนะคะ คลื่นมันแรงเกิน โอเค เอามาฝากกัน ชื่นใจอ่ะ ขับรถมาดุ่มๆแบบว่าวันนี้ไม่ได้เลือกที่ท่องเที่ยวนะคะ ออกมาจากโรงแรมก่อน แล้วก็ตามป้ายไปภูเก็ตไปนู่นไปนี่ เจอป้ายจุดชมวิวช่องเขาขาดก็เลย ลองมาดูก่อนเลย เพราะว่าร้านอาหารก็ยังไม่เปิดกะว่าจะไปทานเที่ยงในเมืองภูเก็ตนะคะ ติดตามกันต่อไปเอาความสุขมาฝากเด้อ ติดเกาะของจริง PhuketSandBlock They block me here. จบรายงานวันนี้ จากช่องเขาขาด สวัสดีครับ